ชีวิตของมนุษย์เมื่อเกิดมาแล้วก็ย่อมต้องตาย เหมือนสรรพสิ่งทั้งหลายในโลก เมื่อมีการเกิดแล้วก็ย่อมมีการตายติดตามกันมาเป็นของคู่กัน ธรรมชาติของสิ่งทั้งหลายคือการเกิดขึ้น ตั้งอยู่ และดับไป การตายจึงเป็นสภาพที่ใครๆไม่อาจจะหลีกเลี่ยงได้ ในปฏิจจสมุปบาท พระพุทธองค์ทรงแสดงว่าสาเหตุหรือปัจจัยแห่งการเกิดคืออวิชชา และปัจจัยให้เกิดการตายก็คือการเกิดนั่นเอง เพราะการเกิดเป็นบทเริ่มต้นแห่งชีวิต และในเวลาเดียวกัน การเกิดก็นำไปสู่ความตาย โดยผ่านความแก่ ความเจ็บ ซึ่งเป็นปัจจยาการปรากฏต่อเนื่องกันไปโดยไม่ขาดตอนของชีวิต หลวงปู่ชอบ ฐานสโม สวัสดีครับ ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ผมขอนำเสนอในเรื่องของหลวงปู่ชอบ ฐานสโม ให้ทุกท่านได้ฟังกันนะครับ หลวงปู่ชอบ ฐานสโม อีกหนึ่งครูบาอาจารย์สายกรรมฐาน ผู้ทรงคุณค่าด้านวิปัสสนาและสมถกรรมฐานอีกท่านหนึ่ง ซึ่งเป็นที่เคารพศรัทธาของสาธุชน แต่ทว่าหลวงปู่ชอบนั้น ท่านมักจะออกธุดงค์อยู่ตลอดเวลามากกว่าที่จะจำพรรษาอยู่ในวัดวาอาราม เนื่องจากความทุกข์ยากลำบากกายในการใช้ชีวิตอยู่ในป่านั้น เป็นสิ่งที่ท่านไม่เคยยำเกรงเลยแม้แต่น้อย ทั้งยังชอบธุดงค์ในช่วงเวลากลางคืน จนบางครั้งมีเสือลายพาดกรตัวใหญ่2ตัวมาล้อมท่านไว้ หากแต่เพียงที่ท่านได้แผ่เมตตาจิตไปยังเสือนั้น ครั้นลืมตาขึ้นมา เสือที่เห็นอยู่เมื่อครู่ก็หายไป เรียกได้ว่าหลวงปู่ชอบท่านเป็นผู้มีจิตใจเด็ดเดี่ยวยิ่งนัก ต่อการบำเพ็ญภาวนา จนหลวงปู่มั่นพระอาจารย์ใหญ่ ได้เอ่ยปากชมต่อคณะสงฆ์ว่า ให้ทุกองค์ภาวนาให้ได้เหมือนท่านชอบนี่สิ ท่านองค์นี้ภาวนาไปไกลลิบเลย กล่าวกันว่าหลวงปู่ชอบท่านมีความสามารถพิเศษหลายอย่างด้วยกัน หนึ่งในนั้นก็คือการแสดงธรรมที่เป็นภาษาต่างๆ เพียงแต่ท่านกำหนดจิตระลึกว่าภาษาดังกล่าวพูดอย่างไร ท่านจึงสามารถแสดงธรรมให้เทวดา พญานาค หรือเหล่ากายทิพย์ทั้งหลายสามารถสดับรับฟังได้โดยไม่ยาก ไม่เพียงเท่านั้น แม้แต่ความรู้สึกนึกคิดของคนและกายทิพย์ทั้งหลาย ท่านก็สามารถล่วงรู้ได้ อีกทั้งท่านยังโดดเด่นในด้านของการระลึกชาติ ว่าเคยเกิดเป็นอะไรได้บ้าง ซึ่งครั้งหนึ่งในอดีตชาติ ท่านเคยเกิดเป็นพระภิกษุ ผู้ถือศีลอยู่กับพระอนุรุทธะ ซึ่งพระพุทธเจ้ายกย่องว่าเป็นพระสาวกผู้เลิศทางด้านทิพจักขุญาณ นอกจากนี้ยังเคยเป็นสามเณรซึ่งเป็นศิษย์ของพระมหากัสสปะอีกด้วย และยังเคยเกิดเป็นท้าวมหาพรหม ทั้งยังเป็นสัตว์หลากหลายชนิดด้วยกัน ประสบการณ์ปาฏิหาริย์ของหลวงปู่ชอบ ขณะออกเดินธุดงค์นั้นมีอยู่มากมายหลายเรื่องด้วยกัน ในพรรษาที่ 10 ปีพุทธศักราช 2477 ขณะที่หลวงปู่ชอบได้จำพรรษาอยู่ณถ้ำนายม จังหวัดเพชรบูรณ์ ได้มีเทวดาองค์หนึ่ง มาขอกราบอนุญาตถวายอาหารทิพย์แก่หลวงปู่ โดยเหตุเพราะเทวดาองค์นั้นเห็นว่า หลวงปู่บำเพ็ญภาวนาอย่างยิ่งยวด จนไม่ได้ออกไปบิณฑบาตและไม่ฉันอาหาร เทวดาจึงนำอาหารมาถวาย เพื่อให้ขันของหลวงปู่มีกำลังในการบำเพ็ญภาวนาต่อไป ทว่าณเวลานั้นเป็นช่วงเวลาบ่ายที่เลยเวลาการฉันมาแล้ว แต่เทวดาองค์นั้นก็ได้แสดงอาหารทิพย์ให้ดู ลักษณะเหมือนกับดินสอพอง เมื่อเทวดาได้บอกกับหลวงปู่ว่า อาหารนี้ไม่สามารถจะกลืนกินดังเช่นมนุษย์กินได้ แต่เป็นเพียงรสที่ซึมเข้าไปในร่างกายเท่านั้น เหมือนน้ำหวานที่พระสามารถฉันได้หลังเพลไปแล้ว เพียงใช้อาหารนี้ถูเบาๆ ความเป็นทิพย์ในอาหารดังกล่าวจะซึมเข้าไปในร่างกายได้ทันที แต่สิ่งที่หลวงปู่กังขาก็คือ เทวดาที่ท่านเห็นในญาณนั้น เป็นเทวดาผู้หญิง หากมีผู้มีญาณเดินผ่านมา จะเห็นว่าท่านอยู่ลำพังกับสตรี หลวงปู่จึงเห็นว่าเป็นสิ่งไม่เหมาะสม เทวดาองค์นี้จึงกล่าวว่า อาหารที่นำมาถวายก็เป็นอาหารทิพย์ ถวายด้วยกายทิพย์ไม่ใช่กายเนื้อ อีกทั้งเทวดาก็อยากได้บุญกุศล เช่นเดียวกับมนุษย์ที่ได้ทำบุญใส่บาตรกับพระสงฆ์เหมือนกัน หลังจากเทวดาได้ถวายอาหารทิพย์นั้นแล้ว เมื่อหลวงปู่ออกจากสมาธิ ก็รู้สึกว่าร่างกายสดชื่นมาก อีกหนึ่งเหตุการณ์ซึ่งเป็นที่น่าอัศจรรย์ก็คือ ขณะที่หลวงปู่ชอบได้บำเพ็ญภาวนาอยู่ในถ้ำแห่งหนึ่งณ บ้านเมืองยางแดง บริเวณเขตประเทศพม่า ระหว่างนั้นที่ท่านได้ทำมีดหายไป กระทั่งตอนกลางคืนขณะนั่งสมาธิภาวนา ได้ปรากฏพระอรหันต์รูปหนึ่งเหาะมาเยี่ยมท่านทางสมาธิ ชื่อว่าพระภากุละ ทำให้หลวงปู่เกิดปิติซาบซึ้งมาก เมื่อพระอรหันต์ได้นั่งลงแล้วก็ถามหลวงปู่ถึงมีดที่หายไป พร้อมกับบอกหลวงปู่ว่า มีดนั้นไม่ได้หายไปไหน เพียงแต่หลวงปู่ลืมที่ไว้มีด แล้วก็บอกจุดที่ท่านลืมมีด ครั้นรุ่งเช้า หลวงปู่ชอบก็ไปหามีดบริเวณที่พระอรหันต์ท่านบอก ซึ่งอยู่หลังก้อนหิน และพบว่า มีดอยู่ตรงนั้นจริงๆ จากนั้นมา พระภากุละก็ได้มาเยี่ยมหลวงปู่อยู่เสมอ และโปรดแสดงธรรมให้ท่านสดับอีกด้วย หลวงปู่ชอบบอกว่าท่านภากุละนั้นอาจจะเคยมีความผูกพันกับท่านมาก่อนในอดีตชาติ ซึ่งตัวท่านเองและพระภากุละอาจจะเคยเกิดเป็นศิษย์ซึ่งกันและกัน ทำให้ต้องมาเมตตาสงเคราะห์กันอยู่เสมอ อีกหนึ่งเหตุการณ์ที่สร้างความปิติซาบซึ้งใจให้กับหลวงปู่ชอบเป็นอย่างมาก เมื่อครั้งที่ท่านได้ภาวนาอยู่ในถ้ำแห่งหนึ่ง บริเวณเขตประเทศพม่าเช่นกัน โดยในคืนหนึ่ง ขณะที่ท่านเจริญสมาธิอยู่นั้น ได้ปรากฏพระมหากัสสปะเถระเจ้าเหาะลอยลงมาข้างหน้าท่าน หลวงปู่บอกว่ารัศมีของพระมหากัสสปะนั้นสว่างไสวยิ่ง ร่างของท่านค่อยๆเลื่อนลงมาสู่พื้น กระทั่งนั่งลงตรงหน้าท่าน พระมหากัสสปะ ท่านมีเมตตาต่อหลวงปู่มาก ท่านได้ถามถึงธาตุขันธ์ของหลวงปู่ที่เฝ้าบำเพ็ญเพียรภาวนาอย่างยิ่งยวด พร้อมกันนั้น พระมหากัสสปะก็ได้อนุโมทนากับการปฏิบัติของหลวงปู่ และได้โปรดแสดงธรรมเรื่องธุดงควัตรเช่นการแสดงธรรมของพระภากุละ โดยเนื้อความของการแสดงธรรมนั้นได้เน้นว่า หลักของธุดงควัตรนี้เป็นสิ่งที่นำพาให้หลุดพ้นจากความทุกข์ได้ และอนุโมทนาพร้อมให้กำลังใจกับหลวงปู่ชอบในการปฏิบัติต่อไป อีกทั้งยังได้แสดงธรรมด้านธรรมวินัยให้กับหลวงปู่ได้สดับรับฟังอีกด้วย การแสดงธรรมของพระมหากัสสปะนั้น เกิดขึ้นระหว่างการเข้าสมาธิของหลวงปู่ชอบเป็นเวลากว่า 4 ชั่วโมง นอกจากพระอรหันต์สองท่านแล้ว ยังมีพระอนุรุทธะ พระสาวกผู้เลิศด้านทิพจักขุญาณในสมัยพุทธกาล ที่ปรากฏองค์มาเยี่ยมหลวงปู่ชอบอีกด้วย สำหรับเรื่องปาฏิหาริย์พญานาคนั้น หลวงปู่ชอบก็ประสบพบเจอเช่นกัน โดยครั้งหนึ่ง ที่หลวงปู่ชอบได้ธุดงค์ไปจำพรรษาที่วัดน้ำริน อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ ร่วมกับหลวงปู่แหวนสุจินโน ซึ่งทุกวันก็จะมีญาติโยมมาถวายอาหาร ในขณะนั้นหลวงปู่ได้สังเกตเห็นว่า มีชายผู้หนึ่งที่มีลักษณะแปลกและแตกต่างจากชาวบ้านทั่วไป เพราะแม้จะแต่งตัวเหมือนชาวบ้านธรรมดาก็จริง แต่ดูกิริยาท่าทางสำรวมมาก อีกทั้งอาหารที่นำมาใส่บาตรพระทุกวันนั้น จะมีรสชาติที่แปลกประหลาดกว่าอาหารชาวบ้านทำ เมื่อมีโอกาส หลวงปู่ได้สอบถามจากชาวบ้านที่มาทำบุญ ว่ารู้จักชายผู้นี้หรือไม่ แต่ละคนก็บอกไม่รู้จัก เพราะเวลาใส่บาตรเสร็จแล้ว ชายผู้นี้ก็หายไปโดยไม่มีใครเห็น วันต่อมา ชายผู้นี้ได้นำดอกไม้และอาหารมาถวายหลวงปู่อีกเช่นเคย เขาก็บอกกับหลวงปู่ว่า บ้านของเขาอยู่แถวนี้ เมื่อพระฉันเสร็จแล้วก็จะให้ญาติโยมนำอาหารจากการถวายพระมารับประทานกัน แต่หลวงปู่ก็สังเกตว่า ชายผู้นี้มิได้รับประทานอาหารกับชาวบ้านเลย กลับแยกตัวอยู่เพียงลำพัง ต่อมาหลวงปู่ก็ได้ให้พรแก่ญาติโยม แล้วสังเกตว่าชายผู้นี้จะเดินไปทางไหน ทว่าสิ่งที่หลวงปู่เห็นก็คือ เขาได้เดินหายลงไปในสระน้ำบริเวณหน้าวัด หลวงปู่จึงรู้ว่าชายผู้นี้คือพญานาคนั่นเอง วิสัยของพญานาคนั้นมีความเคารพเลื่อมใสผู้ทรงศีล และพวกเขาก็สามารถปรารถนาในการบำเพ็ญเพียรภาวนาเช่นเดียวกับมนุษย์ แต่หากสถานะของความเป็นนาคจึงไม่อาจบวชได้ แต่พวกเขาก็มักจะถือศีลปฏิบัติธรรม เท่าที่จะทำได้ และทำหน้าที่ในการปกปักรักษาพระพุทธศาสนา จึงเห็นพญานาคมากราบนมัสการพระที่ปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบอยู่บ่อยครั้งนั่นเอง และพญานาคก็อยากมีโอกาสได้ทำบุญอย่างมนุษย์เขาบ้าง จึงจำแลงกายเป็นชายหนุ่ม เพื่อมาถวายอาหารแด่หลวงปู่ชอบ สำหรับการจำแลงกายของพญานาคนั้น หลวงปู่ชอบได้มีโอกาสสอบถามจากพญานาค ซึ่งได้คำตอบจากพญานาคว่า การเนรมิตหรือจำแลงกายนั้นเป็นสิ่งที่ง่ายมาก เพียงแค่อยากเป็นอะไรก็จะได้เป็นอย่างนั้นตามปรารถนา เพราะพวกเขามีอิทธิฤทธิ์อยู่แล้ว พญานาคจึงได้เนรมิตกายถวายให้หลวงปู่ได้ชม โดยการหายตัวไปและไม่นานก็กลับมาในร่างของชายหนุ่ม ต่อมากลับกลายเป็นร่างของชายแก่ๆคนหนึ่ง จากนั้นก็กลายร่างเป็นสตรีผู้มีหน้าตางดงาม แล้วก็กลับกลายเป็นเสือตัวใหญ่ จากร่างเสือกลายเป็นพรานผู้ถือธนูเข้ามา พญานาคยังกล่าวกับหลวงปู่อีกว่า หากประสงค์จำแลงกายให้เป็นคนเดียวหรือหลายคนก็ได้ แม้จะแสดงกิริยาที่ต่างกันก็ยังทำได้ จะเป็นสัตว์น้อยสัตว์ใหญ่ก็ได้หมด หลวงปู่บอกว่าพญานาคนั้นสามารถจำแลงได้อย่างรวดเร็วมาก ซึ่งจากประสบการณ์ของหลวงปู่ที่ได้มาพบกับพญานาคจำแลงนั้น มีอยู่หลากหลายด้วยกัน เช่น เป็นงูตัวเล็กๆ เป็นผู้หญิงก็มี เป็นตาผ้าขาวก็มี และอีกหลายรูปแบบด้วยกัน ตามแต่ความปรารถนาของพญานาค ส่วนรูปกายหรือรูปหยาบของพญานาคนั้น หลวงปู่ก็มีโอกาสได้เห็นเหมือนกัน คือเป็นรูปร่างคล้ายกับพญานาคที่สร้างไว้ตามบันไดโบสถ์ และบริเวณหัวของนาคนั้นจะมีหงอน แต่จะมีกี่หงอนนั้นก็สุดแล้วแต่ บ้างก็มี1หงอนบ้าง 3หงอนบ้าง 7หงอนบ้าง และครั้งหนึ่ง ที่หลวงปู่ชอบได้เห็นพญานาคในกายหยาบ ที่มาด้วยกันเป็นคู่ผัวเมีย ซึ่งบางครั้งก็จำแลงมาในรูปของมนุษย์ แต่แต่งองค์ทรงเครื่องราวกับกษัตริย์ พร้อมกับมีบริวารจำนวนมากติดตามมาด้วย โดยพญานาคตัวจริง ซึ่งเป็นกายหยาบนั้นจะมีขนาดที่ใหญ่มาก แต่ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับความปรารถนาของพญานาคด้วย ว่าจะจำแลงให้เป็นร่างขนาดเล็กหรือใหญ่ ครั้งหนึ่ง หลวงปู่ชอบฐานสโม ธุดงค์วิเวกตามป่าเขา จุดหมายปลายทางอยู่ที่อำเภอท่าลี่จังหวัดเลย ได้ปรากฏอยู่ริมน้ำโขง ในใจคิดว่าอยากข้ามไปฝั่งลาวบ้าง พอตกกลางคืน ขณะที่กำลังภาวนาอยู่ ได้เกิดนิมิตเห็นชายหนุ่มผู้หนึ่งเดินเข้ามาหาท่าน แล้วก็นั่งลงกราบอย่างนอบน้อม แล้วพูดว่า กระผมทราบว่า พระคุณเจ้าจะไปเดินธุดงค์ทางฝั่งลาว นิมนต์ไปในนิมิต กระผมรู้สึกปิติยิ่ง จึงขอนิมนต์ท่านไปโปรดบรรดาเหล่าสรรพสัตว์ที่ฝั่งนั้นด้วยเถิดครับ และท่านก็รับนิมนต์ไปในนิมิต พอรุ่งเช้าหลังจากฉันจังหันแล้ว ท่านก็ธุดงค์ต่อไปยังฝั่งโขง มองไปเห็นเรือลำน้อยลำหนึ่งพายเข้ามาหา คนในเรือตะโกนว่า จะไปฝั่งลาวไหมครับหลวงปู่ นิมนต์ลงเรือเลยครับ แล้วท่านก็ลงเรือจนขึ้นไปฝั่งซ้ายของแม่น้ำโขง พอขึ้นฝั่งแล้ว ก็หันมาจะบอกขอบใจ ปรากฏว่าเรือลำน้อยนั้นหายไปแล้ว เห็นแต่จระเข้ตัวใหญ่ตัวหนึ่งขวางอยู่กลางลำน้ำโขงอย่างสง่า เมื่อท่านกำหนดจิตพิจารณาดูแล้ว จึงทราบว่าจระเข้ตัวนั้นก็คือพญานาคนั่นเอง ซึ่งได้มานิมนต์ท่านในนิมิต และจำแลงกายเป็นคนพายเรือมารับส่งเรียบร้อยแล้ว จึงจำแลงเป็นจระเข้มาขวางทางไว้ เพราะเกรงว่าหลวงปู่ชอบท่านจะธุดงค์กลับประเทศไทย ช่วงที่อยู่ฝั่งลาวนั้น หลวงปู่ชอบฐานสโม ได้เห็นพญานาคในแม่น้ำโขงโผล่ขึ้นมาจากน้ำ เพื่อแสดงความคารวะต่อท่านในรูปของพญานาค ที่เราได้เคยทราบกันก็คือ ลักษณะของลำตัวที่ใหญ่ยาว ถึงขนาดที่ว่าเอาเพียงส่วนหัวขึ้นมาหาท่านที่ถ้ำ ส่วนหางนั้นยังอยู่ฝั่งแม่น้ำโขง เรื่องนี้ท่านยืนยันกับใครต่อใครว่า เป็นเรื่องจริงที่ท่านได้ประสบพบเจอมา อีกครั้งหนึ่งที่ท่านได้ประสบกับพญานาคเช่นกัน ที่ฝั่งประเทศลาวนั้น ช่วงเวลาที่หลวงปู่ชอบฐานสโม ฉันอาหารเสร็จแล้ว ญาติโยมก็ได้ไปช่วยกันเอาบาตรพระไปเทล้างในแม่น้ำโขง ทันใดนั้นก็เกิดปรากฏการณ์มหัศจรรย์ขึ้น เมื่อน้ำในแม่น้ำโขงที่ใสสะอาด เต็มไปด้วยตะกอนขุ่นมัว น่ากลัวยิ่งนัก พร้อมกับเกิดเสียงสะเทือนขึ้นอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้น้ำเกิดหมุนวนอย่างรวดเร็ว ญาติโยมที่ได้นำอาหารไปเททิ้งที่แม่น้ำโขง ก็ได้ไปรายงานให้หลวงปู่ได้รับทราบ ท่านกำหนดจิตพิจารณาอยู่ครู่หนึ่ง จึงอธิบายว่า เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ เพราะว่าพญานาคโกรธ ที่พวกโยมทั้งหลายได้เทน้ำพริกน้ำเกลือลงไปในแม่น้ำโขง ทำให้ไปถูกตามเนื้อตามตัวของพญานาค เขาจึงแสดงฤทธิเดชให้ดู เป็นการเตือนไม่ให้ทำเช่นนั้นอีก แต่มีพระภิกษุรูปหนึ่งไม่เชื่อ จึงได้เทอาหารลงไปในแม่น้ำโขงที่เดิม ก็เกิดปรากฏการณ์น้ำขุ่นหมุนวนขึ้นมาอีกครั้ง แต่รุนแรงกว่าเดิมจนทำให้ตลิ่งพัง พระภิกษุรูปนั้นตกใจ กระโดดขึ้นฝั่งเกือบไม่ทัน หลวงปู่ชอบฐานสโม พระเถระที่ได้รับการยกย่องจากหลวงปู่มั่น และครูบาอาจารย์มากมาย ท่านเป็นพระที่พูดน้อย และมักจะเทศเรื่องของไตรสรณคม หรือศีลห้ามากกว่าธรรมข้ออื่นๆ ท่านว่านี่แหละคือรากฐานของการบำเพ็ญเพียรภาวนา ถ้าไม่มีฐานไม่มีศีลรองรับ ก็ยากจะดำเนินความเพียรได้ หลวงปู่จะเทศเป็นวลีสั้นๆ ประโยคสั้นๆ แต่ก็เป็นธรรมที่ลึกซึ้ง ถ้าปฏิบัติได้ปฏิบัติจริง ปฏิบัติถูกปฏิบัติตรง ปฏิบัติชอบและพิจารณาได้ พิจารณาจริง พิจารณาถูก พิจารณาตรง พิจารณาชอบ แน่นอน มรรคผลนั้นย่อมอยู่แค่เอื้อมนั่นเอง เป็นอย่างไรกันบ้างครับ สำหรับเรื่องเล่าปาฏิหาริย์ของหลวงปู่ชอบฐานสโม ซึ่งเป็นเรื่องจริงที่ท่านได้ถ่ายทอดสั่งสอนลูกศิษย์เพื่อให้ได้เป็นข้อคิดข้อปฏิบัติต่างๆ ผิดพลาดตรงไหนก็ขอให้ทุกท่านช่วยชี้แนะกันด้วยนะครับ อยากฟังเรื่องอะไรก็สามารถพูดคุยในคอมเมนต์กันได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรา แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ